บางคนอ่ะทำคลิปกินอ่ะ
สวัสดีในตอนเช้าครับ วันนี้เรามีแกงคั่วหมูครับ
จักแซ่บบ่แซ่บฮือ
กับพริกแกงใต้ครับ
ฮือเพิ่นว่า แต่ของผมนี่แซ่บจริงนะ
หมูเปื่อยได้ที่แล้วเปื่อยได้ที่แล้วก็
อร่อยจริงๆครับผมถึงหือ บางคลิปบางคนอ่ะ ไม่อยากจะเว้าพื้นหรอกครับ
เตรียมลงผัดครับ
อะไรอ่ะ แต่ละคำจะเข้าปากนี่หือ
มีมะเขือหั่นบางๆเดือดแล้วเราก็ลงเลย
หือ ผมนี่ ถ้าไม่อร่อยจริงนี่ผมไม่หือครับ หือ หือ
ปิดฝาไว้สักพักครับ
หือ
เดือดได้ที่ ก็ลงใบ มะกรูดครับ
หือ
มะกรูดนี่ปลูกเองในบ้านครับ
มันก็แซ่บเนาะ
แกงคั่วหมูครับ
เวลาผมได้กินอะไรแซ่บๆอร่อยๆแบบนี้นะผมคิดถึง FC ทุกท่านเลยนะครับ
ทานข้าวด้วยกันครับตอนเช้า